สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โบแม่ โบใหญ่เนาะ คนบัวใหญ่ โบก็ต้องใหญ่ มื้อนี้บ่มีหยังดอก ยายสมอิจฉา อิจฉาวันแม่ที่ผ่านมาวังหั้นเนาะ ลูกเต้าเขาเต้า ซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กิน ผู้ลางคนก็ได้หอยแครง ผู้ลางคนก็ได้กุ้ง ผู้ลางคนก็ได้ทุเรียน ผู้ลางคนก็พาแม่ไปกินร้านอาหาร ซึ่งยายสมกะลูกอยู่ไกล เขาบ่ได้มา ก็ได้แต่อิจฉา ก็ได้แต่อิจฉาพี่น้องอยู่ในคลิปในหยังเนาะ เขาเจ้าพาแม่ไปกินแนวแซ่บๆ หั้นนะ ทำดีก็ได้ดีนะลูก ไคกว่าเอาไปค้างต่อไว้แห้งแล้วแห้งอีกอยู่เด้ ซ้ำแม่มีลมหายใจนั่งเติงเบิงอยู่นี่ แม่อยากกินหยังก็ซื้อให้ลาวกินโลด สิได้เฮ็ดหยังมีแต่ความเจริญ ดีกว่าให้ลาวเบิดลมแล้ว มาเด้อแม่ เอาไปค้างต่อไว้ ไปค้างต่อ ยามใส่บาตร เอาข้าวค้างต่อไว้ มาเด้อแม่กินข้าว จักได้กินบ่ได้กิน จั่งยายสมนี่ แม่ข้อยอยากหยังข้อยเฮ็ดให้ลาวกินเด้อ แม่ข้อย แต่ว่าแม่ข้อยอยู่เทิงฟ้า แม่อยู่เทิงฟ้าแล้วจ้ะ แต่ก็ไม่เสียใจ เพราะว่ามีโอกาสได้ตอบบุญแทนคุณเพิ่นหลายคัก บักแฮงหนึ่งพุ้นล่ะ พี่น้อง เนาะ เฮ็ดดีนำพ่อนำแม่เฮ็ดโลด ชีวิตเจริญรุ่งเรือง หาบ่พอได้ก็ได้ หาบ่พอมีก็มี เด้อพี่น้องเด้อ ดีกว่าเอาไปให้ผู้อื่นกินดอก เอาไปให้ผู้อื่นกิน ได้กินนำเฮาเขาก็ว่าดีดอก อีหลี ได้กินนำเฮาเขาก็ว่าดี บัดยามเฮาบ่มีอิหยังเขาก็เหยียบย่ำ ดูถูก ดูถูกเหยียบย่ำ ยายสมผ่านมาเบิดแล้ว แนวหมู่นี้เนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แต่ว่าตอนลาวอยู่อยู่นี่ อายุเท่าใดแล้ว เพิ่นอยากหยัง เพิ่นมักหยัง ซื้อให้เพิ่นกิน อย่าสิเอาไปค้างต่อแห้งแล้วแห้งอีก มดเจาะแล้วเจาะอีก พ่อแม่บ่ได้กิน ตอนเป็นๆ อยู่นี่ได้กินนี่ โอ้ย อานิสงส์หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น อีหลี ทำดีนำพ่อนำแม่ ผู้ใดบ่ทำดีนำพ่อนำแม่ บ่เอาให้พ่อกินให้แม่กิน ผู้ลางคนไปหาเฮ็ดบุญแปดวัดเก้าวัด อันนี้ก็บ่ว่าดอกว่าแล้วแต่ผู้ใดมักเนาะ แต่ว่ายายส้มเลือกมักเฮ็ดบุญกับพระในบ้านก่อน มักเฮ็ดบุญกับพระในบ้านก่อน ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดกับพระข้างนอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อยากฝากไว้เป็นข้อคิดดีๆ สำหรับลูกๆ ลูกๆ ที่อยากให้พ่อให้แม่ได้กินเนาะ ก็ให้ลาวกินตอนลาวอยู่นี่ล่ะ ตอนหันใจอยู่นี่ อย่าสิเอาไปให้กินยามบ่หันใจ ยามนอนอยู่ในกะโลง พ่อแม่บ่ฮู้เรื่อง ถึงตอนนั้นพ่อแม่บ่ฮู้เรื่องแล้วก็บ่ได้กิน จักได้กินบ่ได้กินละตอนนั้นเนาะ เพราะว่าเบิดลมแล้ว สรีระร่างกาย ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ กลับคืนไปสู่ร่างเก่า กลับคืนไปสู่ดินน้ำลมไฟสลาย ทุกคนก็สิเป็นแบบนั้นแหละพี่น้อง บ่มีไผจีรังยั่งยืนดอก บ่มีไผจีรังยั่งยืนจักคน ไม่ช้าก็เร็วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากฝากบอกลูกๆ ทุกคน คือแม่อยากหยังก็ให้ลาวกินโลด คันมีพอได้ หาได้พอได้ให้แบ่งปันให้ลาวกิน ก็ซื้อให้ลาวกินโลด ลาวอยากหยังก็ซื้อให้ลาวกิน ซื้อให้แม่กินนะ บ่อยากเว้าหยังหลายดอกพี่น้อง ก็อยากฝากคลิปแหน่เด้อ ฝากเบิ่งคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ยายส้มก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ